ตีนอ้วนเลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ฝ่าตีนเต็มปึ๊บเลย
โห ทำไมอ่ะ
เนี่ย ฝ่าตีนเต็มเลยเนี่ย
เทพนิมิต แหม ทำงานแต่เด็กเลย เนอะ เออ เนอะ ยิ้มแฉ่ง ยิ้มแฉ่ง เออ เออ น่า น่า น่ากวาด เออ จับเลย โอ้ จับด้วย จับด้วย โอ้ ทำงานตั้งแต่เด็กเลย เอากวาดไป
กวาดเลย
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 เอา หนึ่ง สอง สาม อือ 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 เอาเลย ทำไม พอเห็นกล้องแล้วหยุดกึกเลยเหรอ เนี่ย โอ้ โอ้ หิวไหม หิวป่ะ หิวป่ะ โอ้ ดิ้น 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 ชักดิ้น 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 การกินอยู่อุดมสมบูรณ์ เพราะเราจะดูดหัวโป้เท้า หน้าแดงแป๊ดเลยเว้ย เออ มันจะคว่ำเลยทำไมวะเนี่ย เอา เอา หน้าแดงแป๊ดเลย เอาสิเอาสิ
แล้วก็ นี่นะ
เอาเลยความมา
ฟังนะ ตั้งแต่นี้ต่อไป
ไม่ร้องก็ใช้ได้แล้ว
มือสี่หน้าพ่อ <laughs> คันแนวนี้ แต่ละครอบครัว
อร่อยเหรอ
จำเป็นจะต้องมี
มันอร่อยมากเลยเหรอ
มีวินัย
ฮะ
บ่ต้องมากมายดอกมีระเบียบวินัยหาข้อที่กล่าวมา ก็เป็นเหตุเป็น
ไม่ได้ท่า อันนี้มันไม่ถึง เมื่อกี้มันต้องนอนตะแคง
มีความสุข ทุกคนอยู่ในบ้าน
งอแง เอ๊ะ งอแง ร้องเพลงกล่อมตัวเองแล้ว เนอะ เออ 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 เอ้ยดูดนิ้วเลยดูดนิ้วเลย
มันต้องมีจุกหลอกให้มันถึงจะนอนนาน มันเริ่มคันฟันมันไง ฟันมันขึ้นอ่ะ
ฟันขึ้นแล้วเหรอ
เออเริ่มมีฟันแล้วมัน
<laughs>
ก็มาสังเกตดูนะครับวันที่9พระพุทธเจ้าวิ่งไปทำไมแรงเจ้า เป็นเรื่องราวที่เราน้อมระลึก ถึงพ่อของตัวเองเรื่องเรียนวิธีการ
เมื่อกี้ตอนมันจะหลับยายเอาใส่เปลมันไม่ยอมหลับเขาเอาใส่รถนั่นแหละ
เพื่อจะเป็นที่
ก็นั่งไปนั่งมาสักพักนั่งหลับบนรถ
ผู้หลักผู้ใหญ่มาเยือนที่จริงผมไม่เจอทั้งคู่นะครับเพราะว่า
ลูกกินนม
ผู้ติดธุระไปสู่ภายนอกนะครับ ก็ได้โทรคุยกันนะก็ นั่นแหละครับสิ่งที่มันเป็นโลกแห่งความเป็นจริง
เฮ้ย ยิ้มหน้าบาน
มันเป็นเรื่องราวของการเขาเรียกว่า
ต้องมีคนหยอกตลอดละเราอะ
หน้าที่ องค์ประกอบของการที่ต้องมีเวลา
หืม หืมหืม
ตอนที่แกไปเลย
มีนัดหมาย
พา
ก็ดีหรือไม่
มองทางไกลอะ
เมื่อวานแม่มันโทรศัพท์
เจตนาก็ดีนะครับ
ไอพี่ก็อยากจะคุยด้วยไอ้นี่ก็เอ๊ะไม่อยากจะคุย
เมื่อได้เปล่งวาจาไปแล้วนะครับ สิ่งที่เรา
เขาก็อยากจะเล่นด้วย
นอบน้อมผิดพลาด
เออ
ต่างๆ
เฮ้
เออ
ให้คุณพ่อคุณแม่
เฮ้ย
ชอบใจ
ปู่ย่าตายาย
เฮ้ย
รับทราบ
เออ
ชอบใจ
ขณะที่
เออ
เฮ้ย
เปล่งวาจาด้วยจิตตรงเราก็สา
ตอนนี้อยู่บ้านไหนอยู่บ้าน
บ้านปอ
เออ ไหน
ไปให้เอ็ก
ใครเหรอ
โอ้ยโอ้ยเห็นตัวมันเองโอ้ยคุยกับตัวเองแล้วคุยกับตัวเองแล้ว
เออ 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 เออเอาคุย
งงงงหน้าตัวเองอะคุยกับตัวเองแล้วเอา
เออเอา
งงงงให้มีเด็กอีกคนเล่นเพื่อนเล่นกัน
คุย เอา เอา
ใครอะ
อะไรอ่ะ
ใครอะ
เออ
เอาสิใครอะโอ้ยเออคุยแล้ว
เอาสิ เออ
เห็นเด็กหน้าตาเหมือนตัวเองเปล่า
เออ ใครว่า
หืมใครว่า
ดูดิใครว่า
ใครมาเล่นกับเราอะฮะ
ฮะ
ใคร
เออเออ
ฮะใคร
เออเอาเลย
เออเอาเลยเอาชกเลยชกเลย
เอาเลย เอา
ชกเลยเอาเลย
เอา เอาเอา
ชกเลย
เอาเอาเลย
ทำเหมือนแมวที่แบบว่าจะข่วนตัวเอง
เออเออ
ยกมือแล้วเอาสู้แล้วเอาเลยเออเออเออสู้แล้วโอ้ยโอ้ยจับเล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 ย เออคงงงเหมือนกันนะหน้านี้เอาเรื่องไหม
จ้างเขาเลี้ยง
เอ้ นี่เอเอาเรื่องไหม
แกบอกว่า เนี่ย เมื่อกี้โทรศัพท์พี่เพิ่งจะตก นั่งดูโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์หลับ <laughs> เพลีย
ยิ้มเลยยิ้มดิ ฮะ นอนดิ
เล่นอย่างเราเล่น
เล่น เออ เออ โอ้โหเสียงอะไรวะ เสียงอะไร เออ เออ เออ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  เออ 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 อู้ แวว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 
ยายทิ้งมาถามหนู
คุณยาย อืม อืม เออ
อืมหิวเหรอ เออ ฮะ หิวไหม หิวเหรอ หิวนม เออเออ ฮะ ว่าไง เออ เออเออ เออ โอ้ย กระโดด โอ้ย ให้อุ้มเหรอ ให้อุ้มเหรอ เออ เออ เทพนิมิต ศิษย์เรือนธรรม อืออา อืออาใหญ่เลย โอ้โห เออ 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 โอ้ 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 ชกมวยเลย ชกมวยเลย โอ้ย วิดีโอ นี่ เออ โอ้ย ยิ้มเลย ยิ้มแล้ว ยิ้มเลยอ่ะ กิ้ว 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 ยิ้มเลย ถูกหวยไหม <laughs> ถูกหวยเหรอ งวดนี้ถูกหวยไหมลูก ถูกป่ะล่ะ ฮะ เอ๋ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย กิ้ว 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 หนู <laughs> กระจิก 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 แหม จ๊ะเอ๋ เอื้อมมือเลยละ โอ้ย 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 อู้ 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 ร้องเพลงกันเลย อู้ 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 ท่านเทพ โอ้โห ยิ้มใหญ่เลยท่านเทพ โอ้ เทพเหรอ ตาแดงถูกหวยใช่ไหม ใช่ไหม ถูกรางวัลที่ 1 เหรอ ถูกเลยเหรอ <laughs> เล่นด้วยเลย ถูกรางวัลที่ 1 ใหญ่เลย ถูกรางวัลที่ 1 เลย ไปไหมลูก ไปเที่ยวกัน ไปป่ะ ไปเปล่า ไปเปล่า ทำไมยิ้มเก่งอย่างนี้ เอ้ย ไอ้ยา ไอ้ยา ต่อยมวยกันหน่อย เทพนิมิต ศิษย์เรือนธรรม <laughs> ต่อไปนี้ขอพบกับเทพนิมิต ศิษย์เรือนธรรม ฮึม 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 ต่อยเลย ต่อยมวยเลย ต่อยมวยเลย ปุ้ง ต่อยเลย ปุ้ง ปุ้ง เทพต่อยเลย ต่อยเลย เออ ต่อยอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง <laughs> เออ เออ ต่อยเลย ต่อยแล้ว ต่อยหน้าเลย ปั๊ว นี่แน่ ต่อยเอ็ดเลย เอ็ดอยู่ไหนวะ ต่อยเอ็ดมาเลย นี่แน่ นี่แน่ ศิษย์เรือนธรรม เออ นั่น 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 เออ โอ้โห กำหมัดเลย กำหมัดเลยครับ ขณะนี้นักมวยเรากำหมัดแล้ว เตรียมขึ้นเวทีแล้ว เดี๋ยวขอฉี่ก่อนนะ ยิ้มเลย ยิ้ม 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 ดูหน้านักมวยเรายิ้มแล้ว ยิ้มแล้ว เตรียมต่อยแล้วนะ เทพนิมิต ศิษย์เรือนธรรม ธรรม ธรรม ใช่ไหม ใช่ป่ะ เฮ้ย มันเขี้ยว ถูกรางวัลที่ 1 นะ เทพนิมิตนะ ฮะ อะไร ฮะ ถูกรางวัลที่ 1 นะ เออ
เป็นวาระโอกาสที่ดีเป็นมงคลนะฮะพอดี บ้านสวนเรือนธรรมของเราเนี่ยก็มีการกุศล พิเศษ ก็เป็นวัน ทายาท ของลูกหลาน ของโลกเราเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายซึ่ง ได้เกิดมาครบ วาระที่เราจะทำการสู่ฝัน กันนะครับก็มี พระคุณเจ้าเนี่ยท่านก็มีความเมตตานะครับ ได้มาให้พรให้กำลังใจแล้วก็มี ญาติธรรมของเราที่สวนเรือนธรรม ด้วยความคุ้นเคยกันนะก็ได้มาให้กำลังใจกันและกันด้วยเจตนาที่ดี เป็นธุระจัดหาเรื่องอาหารก็ดีแล้วก็ เครื่องสักการะต่างๆเนี่ย เราก็ได้ เป็นการกระทำกุศล รับขวัญกันนะแล้วก็นำให้เกิด การกุศลเข้าไปสู่ภายในใจของเรานะ บันทึกอนุสรณ์ชีวิตเอาไว้ นะว่าการที่เรามารวมตัวกันได้นะครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับไม่ใช่เรื่อง ได้นัดหมายกันเป็นเวลาล่วงหน้าเนิ่นนานนะ แต่เราก็มีโอกาสที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันและกัน นะด้วยความคิดดีๆให้กันแล้วก็ทำดีๆให้กัน เป็นของขวัญให้ผู้ที่สืบทอดทายาท นะเป็นแนวทางการประพฤติปฏิบัติด้วยศีลก็ดี สมาธิก็ดีด้วยการกระทำทางกายทางวาจาและก็ทางใจ นะ ด้วยในขณะนี้ ขณะที่สวนเรือนธรรมก็มีการฝึกอบรมตัวเอง กันอยู่แล้วแต่ว่า ก็มีโอกาสได้ฝึกเพิ่มเติมขึ้นเนี่ยก็เพราะมีเด็กนะมีทายาท ของบ้านเรือนธรรมได้ ให้เราได้มีโอกาสได้พิจารณาว่า สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเราผูกพันรักใคร่เนี่ย เรารักเราหลงเรา จะปล่อยให้เขา ไปตามใจที่เรารักเรา พอใจหรือว่าจะให้ สิ่งที่เรารักแล้วก็ ทำร้ายเขาอะยังไง นะฮะหรือว่าจะให้คุณเขายังไงด้วยเพราะว่าถ้าเกิด เรา ลูกหลานเนี่ยนะเรารักอยู่แล้วแต่ว่า ก็อย่าไปหลงจนกระทั่งเกินการพิจารณานะว่าการตามใจการปกป้องแล้วก็ไม่ได้ให้เขาเรียนรู้ ของชีวิตเนี่ยก็เป็นภัยนะฮะ เป็นภัยมากเลยเพราะว่ามันทำให้เขาจะไม่เกิดการคิด การระวังแล้วก็การพัฒนาตัวเอง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่ขาดการพัฒนาตัวเอง ก็เป็นเรื่องขาดประสบการณ์นะครับ ก็ขอให้เป็นอนุสรณ์เรื่องราว การที่จะนำจิตวิญญาณของเด็กคนหนึ่งหรือสังคมหนึ่งเนี่ย มีความมุ่งมั่นในการที่จะเป็นผู้ที่คิดดีแล้วก็ทำดีมีความรักให้กันนะครับ ไอ้ความรักให้กันนี่ก็เป็น เหตุแห่งความหลงได้เพราะว่าเกิดความผูกพัน ปกป้องนะแล้วก็ปฏิเสธการสั่งสอนในทาง อดทนแล้วก็มี การชี้นำให้เขาใช้ชีวิต อย่างแนวทางที่ดีนะ ก็ เนื่องจากจัดกิจกรรมที่บ้านสวนเรือนธรรมเนี่ย ผู้พูดเองก็เป็นเรื่องของ หน้าที่นะที่ต้อง ให้กำลังใจนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องระวังมากๆก็คือ ความเรียก ต้องอดทนกับการที่เรามอบหมายด้วยเด็กเนี่ยก็คือทายาท เราต้องมอบหน้าที่ให้เด็กเขามีการกระทำด้วยนะครับเพราะว่ามันจำเป็น ที่จะให้เขาเรียนรู้ชีวิตเราพวกเราเนี่ย นับวันก็จะมีโอกาสที่จะเสื่อมถอย ไปสู่ปลายทางขึ้นทุกวันทุกเวลานะครับ แต่เด็กเนี่ยเขาก็มีโอกาสจะเติบโตเจริญขึ้น พร้อมจะเป็นตัวอย่างที่ดีและไม่ดี ในสังคมในสิ่งแวดล้อมได้เพราะนั้นเรา จึงจำเป็นต้องปลูกฝังกันในโอกาสที่ มีโอกาสวันนี้นะเราก็ขอให้เราเก็บ อะไรที่มันดีๆให้กันนะเป็นภาพติดตาและก็ติดใจ นะแล้วก็ให้ ด้วยอำนาจของพระพุทธเจ้าก็ดี ของพระธรรมก็ดีนะครับของพระสงฆ์ซึ่งเป็นผู้ที่ ประพฤติปฏิบัติยกจิตใจ นะให้ข้าม ไปสู่การยึดมั่นถือมั่นนะครับ ก็โอเคแล้วเพราะว่านะวันนี้ก็พอสมควรก็ขอน้อม อำนาจดังกล่าวนี้ จง เป็นกำลังใจให้เข้าถึง การมีเมตตากันแล้วก็มีเกื้อกูลกันอภัยกันแล้วก็ ให้ใช้ชีวิตอย่างเมตตานะ ยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับ สาธุนะครับสาธุสาธุครับ สวัสดีครับ